ใครอยากได้สูตรต้มแซ่บเนื้อใส่เลือดใส่ดีแบบขมๆหรือใส่ใบกะเพราแบบน้ำใสเอาไว้ต้มกินที่บ้านหรือทำขายสร้างอาชีพตามผมมาเลยครับต้มแซ่บเนื้อในวันนี้เนี่ยเราจะใช้ทั้งเนื้อและก็เครื่องในผสมกันนะครับแต่ว่าเวลาต้มเราต้องต้มแยกเพราะว่าเครื่องในนี่จะมีความคาวมีกลิ่นนะครับอย่าไปต้มรวมกันเลยนะครับมันจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับส่วนเนื้อวันนี้ผมใช้เป็นเศษเนื้อนะครับเศษเนื้อเราได้มามันก็จะเป็นเนื้อติดพังผืดอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าเวลาเราต้มเปื่อยแล้วเนี่ยมันจะอร่อยมันจะเหมาะกับเมนูนี้นะครับ ไอ้ส่วนที่เป็นมันเยอะๆนะครับเป็นมันเป็นไขเยอะๆเราก็ตัดแต่งออกไปบ้างนะครับ อันนี้ผมตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้มันติดบ้างแบบนี้มันก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันเหลวๆเนี่ยเราตัดแต่งออกไปบ้างครับมันจะได้ไม่มันเกินตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าครับจนน้ำใสจนน้ำเลือดน้ำอะไรออกไปพอสมควรใช้เกลือป่นคลุกขยำขยำครับนวดนวดหน่อยแล้วก็ล้างให้สะอาดในส่วนเครื่องในครับเพื่อนๆก็เลือกได้ตามชอบนะครับลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับแต่กี้เศษเนื้อเนี่ยผมซื้อมาโลละ150 บาทนะครับส่วนเครื่องในเนี่ยถ้าเราเลือกนะครับถ้าเราเลือกเองเขาก็ขาย120 บาทครับอันนี้ตลาดใหญ่นะครับ120 บาทเราเลือกเอาเลยเราจะเอาส่วนไหนเครื่องในจะแนะนำเพื่อนๆก็คือไส้ครับอย่างไส้ปลิ้นออกด้านในออกด้านนอกแล้วก็ ล้างใช้เกลือป่นเหมือนเดิมครับคลุกขยำขยำล้างจนไร้กลิ่นครับเราก็ปิ้นกลับไปแบบนี้ครับผมไม่ได้ทำขั้นตอนการล้างให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเริ่มกันที่ต้มเครื่องในครับตั้งน้ำให้ร้อนให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ เอาส่วนก้านมันนะครับตะไคร้เนี่ยส่วนหัวเนี่ยเราไปใส่ต้มเนื้อครับใบมะกรูดครับขยำขยำมันทั้งใบอย่างเงี้ยครับไม่ต้องฉีก ขยำขยำมันหน่อยใส่ลงไปเลยเพื่อดับกลิ่นนะครับน้ำนี้เราไม่ได้เอานะครับทิ้งเกลือป่นสักครึ่งช้อนใส่แค่นี้ครับแล้วก็ใส่เครื่องในลงไปเลย พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ก็มีฟองให้เราช้อนออกนะครับ ถ้าเราไม่ช้อนเนี่ยมันก็จะตกลงไปครับฟองนี้ก็เป็นคราบเลือดคราบไขจะทำให้คาวครับ ถึงแม้ว่าเราไม่เอาน้ำนี้นะครับก็ให้เราช้อนออกถ้าเราเอาเครื่องในไปต้มรวมกับเนื้อเนี่ยครับนอกจากจะคาวแล้วเนี่ยน้ำก็จะขุ่นจะข้นด้วยนะครับ น้ำจะไม่ใสไม่น่าทานนะครับ แล้วเวลาเราต้มนะครับทั้งเครื่องในทั้งเนื้อเราต้มชิ้นใหญ่เลยนะครับไม่ได้หั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วต้มนะครับต้มชิ้นใหญ่ๆแล้วก็พอสุกแล้วก็เราค่อยมาหั่นนะครับ แล้วก็ไปลงกลับไปลงหม้อต้มใหม่อีกรอบ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วนะครับหรี่ไฟเป็นไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาแง้มไว้อย่างเงี้ยครับอันนี้เดี๋ยวผมจะยกไปอีกเตาหนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้เราตั้งน้ำอีกหม้อหนึ่งครับอันนี้จะเป็นน้ำจริงนะครับเราจะใช้ต้มเนื้อแล้วก็จะใช้น้ำนี้เลยตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข่า ข่าเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะครับใส่พอได้กลิ่นหอมเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะนี่น้ำต้มเราจะดำนะครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม แล้วก็เศษเนื้อครับ ไม่ต้องหั่นนะครับต้มไปสักประมาณ40 นาทีแล้วก็ค่อยตักขึ้นมาหั่นนะครับ ก็เกลือป่นครับใส่แค่เกลือป่นไปก่อน นะครับพอน้ำเดือดขึ้นมานะครับมีฟองบ้างก็ให้เราช้อนออกนะครับพยายามช้อนฟองออกครับเพราะว่าน้ำจะได้ใสแล้วก็ต้มเนื้อเราจะได้ไม่คาวนะครับ ทำทานเองนี่ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับมันถึงจะมั่นใจโดยเฉพาะเมนูเนื้อครับ ช้อนฟองออกเสร็จแล้วก็หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาแง้มๆไว้ครับ นี่นะครับเราต้มเครื่องในมาได้40นาทีครับคอยเราตักไปหั่นเป็นชิ้นพอคำครับ ส่วนน้ำนี้ก็ทิ้งไปนะครับหั่นเสร็จแล้วเราจะไปใส่รวมในต้มเนื้อของเรานะครับส่วนต้มเนื้อก็เหมือนกันครับ เราก็จะได้เนื้อน้ำใสๆนะครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ย มันก็สุกระดับหนึ่งแล้วก็ให้เราตักไปหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วก็นำกลับมาใส่หม้อครับพวกไขด้านข้างนะครับเราช้อนออกบ้างก็ได้ครับ ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับเนื้อกับเครื่องในที่เราหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับนำกลับมาใส่ในหม้อ เราใส่เกลือไปอย่างเดียวนะครับตอนที่เราต้มเนี่ยปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาครับใช้เป็นน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะครับผงปรุงรสครับ เราก็ปรุงโดยรสกลางๆไว้ครับ เวลาเราต้มสุกเปื่อยได้ที่แล้ว เราจะไปปรุงในชามอีกรอบนึงครับใครชอบรสไหนก็ไปจัดกันตอนนั้นครับนอกจากเราไปปรุงในชามเป็นต้มแซ่บแล้วนะครับสามารถนำไปผัดกะเพรานำไปแกงเผ็ดนำไปทำอะไรไปแปลงเป็นเมนูอื่นได้ครับถ้าเราต้มเปื่อยแบบนี้แล้วนะครับ ทำได้หลายอย่างครับทีนี้ก็หรี่ไฟเหมือนเดิมครับ ปิดฝาต้มต่อจนเปื่อยจนได้ตามที่เราต้องการครับผมต้มต่อมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับมาดูกัน ครับเนื้อก็กำลังดีครับเครื่องในก็เปื่อย ได้แบบนี้แล้วนี่ทำได้หลายเมนูเลยครับแต่วันนี้เราเป็นต้มแซ่บนะครับเดี๋ยวจะปรุงต้มแซ่บให้ดูครับก็เราตักน้ำซุปนะครับมาใส่หม้อเล็กชามเล็กชามใหญ่ก็จัดได้ตามชอบเลยนะครับ ใช้ไฟแรงเลยครับใส่เลือดนะครับถ้าสำหรับคนไม่ทานเลือดก็ข้ามไปเลยครับ มากน้อยก็ตามชอบเลยครับไฟแรงนะครับเราทำทานเองที่บ้านครับต้องให้เลือดสุก เลือดสุกแล้วจะได้ไม่คาวนะครับอันนี้เป็นสูตรใส่เลือดนะครับเนื้อตามลงไปครับ เนื้อกับเครื่องใน เราจะเพิ่มความหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปใหม่นะครับจากที่เราใส่ไปต้มแล้วทีแรกนะครับ ให้พอได้กลิ่นข่าตะไคร้ครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ปรุงรสเพิ่มน้ำปลาครับน้ำมะนาววันนี้ผมใช้เป็นพริกผัดนะครับใครจะใช้เป็นพริกป่นหรือพริกผัดก็ได้อันนี้ผมไปผัดกับน้ำมันนะครับเหยาะน้ำมันไปหน่อยนึงก็ใส่พริกแห้งแล้วก็ผัด จนสุกจนหอมนะครับจนเปลี่ยนสีแล้วก็มาตำครับ เมนูต้มแซ่บมันก็ต้องแซ่บครับ พริกขี้หนูตำสำหรับดีนะครับใครชอบขมไปปรุงอีกทีในชามแยกนะครับเราทานกันหลายๆคนนะครับบางคนไม่ชอบขมนะครับอันนี้ไปปรุงในถ้วยเล็กแยกอีกทีนึงครับ ข้าวคั่วครับเพิ่มความหอม ต้มแซ่บ จัดจ้านทีนี้ก็ไปเทใส่ชามโรยต้นหอมผักชีฝรั่งครับ ต้มแซ่บเนื้อสูตรหนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู ผมก็จะตักใส่ถ้วยเล็กนะครับชิม ของผมนี่จะเพิ่มดีด้วยครับ ที่ไม่ใส่ในถ้วยใหญ่เนี่ยเพราะว่าวันนี้มีลูกสาวมาทานด้วยนะครับลูกสาวคนเล็กครับคนโตนี่ไม่ทานเนื้อครับ ขมอำลำแซ่บจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดมากครับเข้มข้นมากเครื่องในเนื้อเปื่อยกำลังดีครับสูตรนี้ทำกินทำขายรับรองว่าไม่ผิดหวังครับสูตรที่2ก็ให้เราตักน้ำต้มเนื้อมาใส่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะเพิ่มความหอมของสมุนไพรนะครับเนื้อต้ม เติมน้ำปลาเพิ่มครับสูตรนี้ผมจะใส่ชูรสนิดนึงนะครับพริกขี้หนูตำครับ ความเผ็ดก็ตามชอบ ปิดแก๊สได้เลยน้ำมะนาวเพิ่มความหอมด้วยใบกะเพราครับนิดหน่อย ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ต้มแซ่บสูตรที่2ครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันดูครับสูตรนี้นี่ไม่ได้ใส่เลือดนะครับ ไม่ได้ใส่เลือดใส่ดี ว่าใส่เป็นใบกะเพรานะครับ มีความหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราครับได้กลิ่นใบกะเพรา แล้วก็หอมพริกขี้หนูครับ เผ็ดแซ่บจี๊ดจ๊าดไม่แพ้สูตรแรกเลยครับใครที่ไม่ทานเลือดไม่ใส่เลือดลองเป็นสูตรนี้ดูนะครับต้มครั้งเดียวได้2สูตรครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ